นิยายแปลเรื่องเซียนคีย์บอร์ด ซูอันหนุ่มสายเกรียนเซียนปั่นประสาทที่ทะลุมิติมาพอไร้มอระบบคีย์บอร์ดสุดยียวนคู่ใจ ความโกลาหลรั้งมโหฬารยิ่งกว่าเดิมจึงอุบัติขึ้นจนทุกคนในโลกแห่งการบ่มเพาะไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิผู้แข็งแกร่งที่สุดในใต้หล้า ซูอันชายหนุ่มที่วันๆใช้ชีวิตคลุกตัวอยู่แต่ในโลกออนไลน์ เที่ยวยั่วยุปั่นประสาทผู้คนในโลกออนไลน์ให้ไม่เป็นสุขอยู่ทุกวี่วัน เป็นนักเลงคีย์บอร์ดที่ใครๆต่างก็ต้องเข็ดขยาด แต่แล้ววันหนึ่งไม่รู้ว่าฟ้าลงทัณฑ์หรือสวรรค์บัญชา ให้เขาคนนี้ต้องพบจุดจบชีวิตที่น่านาถโดนฟ้าผ่าตายในขณะที่กำลังเปิดศึกคีย์บอร์ดกับคนบนโลกออนไลน์อยู่ในห้องของตัวเอง หากแต่นี่ไม่ใช่จุดจบ ชายหนุ่มรู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาในร่างใหม่ที่มีตำแหน่งเป็นถึงเขยใหญ่ตระกูลอ๋องฉู่ที่แสนมั่งคั่งแถมยังมีภรรยาที่สวยหยาดเยิ้มเป็นอันดับหนึ่งของมณฑลที่ใครๆต่างก็หมายปอง ดูเหมือนว่าเส้นทางชีวิตใหม่ของเขาจะโรยด้วยกลีบกุหลาบสินะ ไม่เลย บนโลกใบใหม่ที่เขาฟื้นขึ้นมานั้นต้อมอไปด้วยผู้บ่มเพาะพลังเหนือนุสออามากมายแถมตำแหน่งลูกเขยอ๋องกลับทำให้เขาต้องคอยเผชิญจากการถูกลอบสังหารซ้ำแล้วซ้ำเล่โดยที่เขาก็ไม่เข้าใจว่าไอ้เจ้าของร่างคนก่อนไปสอราศัตรูเอาไว้มากมายขนาดนี้ด้วยยังไง ซ้ำไร้ยอไร้งอที่เขมสิงกลับเป็นแค่ร่างที่ไม่ได้ดีเด่ไม่มีพรสวรรค์เป็นลิเหมือนใครเขาทุกคนในโลกนี้จึงต่างมองเขาเป็นแค่ไอ้คนไร้ค่าที่โชคดีถูกคุณหนูใหญ่ลูกสาวคนโตของอ๋องฉูเลือกให้เป็นสามี อย่างเดียวที่พอจะภูมิใจได้ก็มีแต่หอไนตาที่หล่อเหลาและไอเทมสุดล้ำที่ติดตัวเขามาด้วย ซึ่งมันคือคีย์บอร์ดเซียน ระบบสุดโกงตัวช่วยที่จะทำให้เขาใช้ชีวิตยียวนผู้คนในโลกใบใหม่แห่งนี้ได้โดยที่ไม่ตายก่อนวัยอันควรขอเชิญติดตามเรื่องราวการผจญภัยสุดป่วนในโลกที่ไม่ค่อยจะสงบสุขเท่าไหร่อยู่แล้ว โดยเฉพาะเมื่อซูอันหนุ่มสายเกรียนเซียนปั่นประสาทที่ทะลุมิติมาพร้อมระบบคีย์บอร์ดสุดยียวนคู่ใจ ความโกลาหลครั้งมโหฬารยิ่งกว่าเดิมจึงอุบัติขึ้นจนทุกคนในโลกแห่งการบ่มเพาะไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิผู้แข็งแกร่งที่สุดในใต้หอไลท์หรือแม้แต่ขอทานยังต้องอุทานเป็นเสียงเดียวกัน ซูอัน แกมันไอ้ตัวบัดซบเนื้อหาบางส่วนของนิยายแปลเรื่องนี้อาจมีเนื้อหาเกี่ยวกับเพศและความรุนแรง ผู้อ่านที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ